เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยคือมีสิวอักเสบขึ้นค่อนข้างเยอะนะทั้งบริเวณหน้าผากรวมถึงพวกบริเวณขอบหน้าด้วยนะฮะอพอเราไปเจอคนรอบข้างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยเขาก็จะเริ่มทักเราแล้วว่าเราไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมหน้าเรามีสิวเยอะขึ้นขนาดนี้ สวัสดีครับชื่อตรีนรนองนะครับชื่อเล่นชื่อตรีก็ที่ผมมา Bsl Clinic นะครับเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยคือมีสิวอักเสบขึ้นค่อนข้างเยอะนะทั้งบริเวณหน้าผากรวมถึงพวกบริเวณขอบหน้าด้วยนะฮะ อพอเราไปเจอคนรอบข้างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยเขาก็จะเริ่มทักเราแล้วว่าเราไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมหน้าเรามีสิวเยอะขึ้นขนาดนี้ทีนี้เนี่ยผมก็เลยมีโอกาสได้ไปที่คลินิกแห่งหนึ่งที่มันใกล้ที่ทำงานเก่านะฮะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนรักษาไปตามอาการมากกว่าพอมันหมดคอร์สที่เราทำแล้วเนี่ยอาการมันก็จะกลับมาอยู่เรื่อยๆฮะพอผมย้ายที่ทำงานมาเนี่ย อ่าแล้วก็ก็เลยอยากจะหาคลินิกที่มันอยู่ใกล้บ้านด้วย และทีนี้ผมก็เลยลอง search ใน Google ธรรมดาเลยว่ามีคลินิกรักษาสิวที่ไหนบ้างที่อยู่ใกล้ๆแถวอโศกเนี่ยมันก็จะมีชื่อ Bsl Clinic ขึ้นมาซึ่งจุดที่ผมสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยคือบอกว่าจะรักษาให้หายในระยะยาวไปเลยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะดีกับตัวเราด้วยฮะ ก็หลังจากรักษากับ Bsl Clinic ไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสิวอักเสบเนี่ยแทบจะไม่มีขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรื่องนี้มันเพิ่มขึ้นมาคือพวกผิวหน้าที่มันกระจ่างใสมากขึ้นจนหลายๆคนก็ต้องทักนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปงานแต่งงานเพื่อนเนี่ยไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว คือเพื่อนมันก็ทักเหมือนกันว่าเออเนี่ยแต่งหน้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแบบหน้าใสจังสรุปง่ายๆว่ารู้สึกว่ามัน ชีวิตมันดีขึ้นนะครับก็รู้สึกประทับใจกับคุณหมอนะว่าอย่างแรกเลยคือคุณหมอใจดีมากใจเย็นก็คือแบบถามอาการเราอย่างละเอียดว่าสิวเรามันเกิดขึ้นมาเป็นยังไงบ้างซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อดีนะเพราะว่าคือคุณหมอก็จะได้เข้าใจอาการของเราจริงๆเข้าใจพฤติกรรมว่าเราไปทำอะไรมาคุณหมอใส่ใจเราจริงๆฮะต้องบอกเลยว่าที่ Bsl Clinic เนี่ยเป็นที่แรกในชีวิตเลยนะที่ผมได้รักษาแบบใช้เลเซอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ คิดว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอกถ้าเกิดเรารักษาแบบธรรมดาแล้วไม่ได้ใช้เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้มารักษาด้วยเลเซอร์จริงๆที่ Bsl เนี่ยก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเหมือนช่วยลดพวกรอยดำหรือรอยอะไรต่างๆเนี่ยให้มันหายไปแบบรวดเร็วกว่าการทายาปกติครับ ก็อยากจะฝากถึงใครที่อาจจะมีอาการสิวเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารักษาไม่หายสักทีจนมัน สูญเสียความมั่นใจไปแล้วนะฮะคืออันนี้ก็อยากจะแนะนำเลยว่าให้ลองมาที่ Bsl Clinic ดูเพราะอย่างตัวผมเองเนี่ยพอได้มารักษาที่ Bsl Clinic เนี่ยซึ่งเน้นการรักษาในระยะยาวนะครับมันก็สามารถทำให้ปัญหาสิวของเราเนี่ยมันหมดไปได้แล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้ในที่สุดครับ